นี่ค่ะปลาหมึกใหญ่ๆเลยค่ะเดี๋ยวอมรจะหั่นเอาทำสองเมนูค่ะเดี๋ยวจะเอาผัดกะเพรา กับทำน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะเดี๋ยวจะหั่นเอาไว้ผัดกะเพรานะคะ ทำเมนูผัดกะเพราค่ะ ใหญ่มากๆค่ะ บุยกระเด็นค่ะ อู้ร้อนมากค่ะ ลวกร้อนๆเลยค่ะลวกไม่นานนะคะถ้าลวกนานมันก็จะแข็งตัวมันจะไม่อร่อย ลวกพอ ให้มันสุกนะคะเดี๋ยวจะเอาไปผัดกะเพราค่ะ ทำเมนูผัดกะเพรา ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ชิ้นเบ้อเร่อเลยชิ้นใหญ่ๆเลย ผัดกะเพราก็ต้องแล่ให้มันบางๆหน่อยนะคะ ฝรั่งก็ทานนะคะ เดี๋ยวอมรจะผัดกะเพราให้ฝรั่งทานเนาะ หั่นบางๆ ปลาหมึกนี่ไม่เหนียวนะคะไม่เหนียวนะคะอร่อยดีค่ะ ไม่เหนียวเท่าไหร่เนี่ยค่ะใหญ่ๆเลยค่ะ เห็นไหม โอ้มันร้อนอยู่นะคะเพื่อนๆเนี่ย ชิ้นใหญ่ๆชิ้นโตๆเลยค่ะ เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวอมรขออนุญาตหั่นให้เสร็จก่อนนะคะเนี่ยค่ะ ใหญ่มากๆเลยเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตหั่นให้เสร็จเดี๋ยวจะผัดกะเพราให้ดูนะคะเดี๋ยวทานด้วยกันนะคะ ชิ้นโตๆเลยจ้ะ อันนี้อมรจะเอาไป ผัดกะเพรานะคะเนี่ย เนี่ยค่ะเจ็ดยูโรได้เยอะมากอันนี้เมนูผัดกะเพราค่ะเดี๋ยวอมรจะเอาไปผัดกะเพรานะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าผัดกะเพรามาแล้วน่าทานไหมน่าทานมาทานด้วยกันนะคะเนี่ย เมนูผัดกะเพราก็ครึ่งกะละมังเล็กๆเนี่ยนะคะแล้วก็เหลืออีกตั้งเยอะค่ะได้สองเมนูค่ะ อมรจะทำให้ได้สองเมนูเนี่ยค่ะ เหลือชิ้นใหญ่ๆเลยเดี๋ยวจะทำเมนูอะไรดีเนี่ย น่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแบ่งทำเมนูอย่างอื่นผัดกะเพราได้แล้วครึ่งกะละมังเล็กทำเยอะทานไม่หมดค่ะ ได้ครึ่งกะละมังก็โอเคแล้วค่ะเดี๋ยวจะทำผัดกะเพราจ้ะ อันนี้ก็ อมรจะเอาไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะ อร่อยมากๆจ้ะเนี่ยปลาหมึกสดๆลวกใหม่ๆเลยค่ะหวานมากค่ะหวานอร่อยมากจะไม่เหนียวเกินไปค่ะทานอร่อยมาก จะเอาไปทำ เป็น แบบว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบสูตรเข้มข้น ใส่ใส่ถั่วด้วยค่ะสูตรเข้มข้นน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ว่าสูตรนี้จะใส่ถั่วด้วยจะอร่อยมากๆค่ะเดี๋ยวจะไปทำน้ำน้ำจิ้มแล้วก็มีปลาหมึกที่ว่าเราลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะกะเพราปลาหมึก ผัดกะเพราปลาหมึกร้อนๆเลยค่ะ ที่ตลาดนัดมานะคะเนี่ยค่ะเมนูได้เมนูหนึ่งเมนูแล้วนะคะ ติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะคะว่าอีกอีกเมนูหนึ่งแม่อมรจะได้ทำเมนูอะไรคะติดตามชมเลยนะคะ ทานนะคะ สูตรนี้อร่อยมากๆค่ะ ไม่ยุ่งยากค่ะ ก็ใส่แค่ซีอิ๊วดำแล้วก็ใส่รสดีใส่น้ำตาล ใส่พริกไทยนิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะก็ผัดเข้าไปรสชาติกลมกล่อมอร่อยมากๆค่ะเมนูนี้สุดยอดมากค่ะ ทานแล้วไม่เบื่อเลยค่ะเมนูนี้อร่อยค่ะใครๆก็ทำได้ง่ายๆค่ะ นี่ของฝากจาก ครัวบ้านๆจากต่างแดนจ้ะ จากแม่อมรสาวไทยไกลบ้านค่ะมาฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะทานข้าวด้วยกันนะคะคลิปนี้แม่อมรก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆท่านสวัสดีทุกๆคนที่รับชมนะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะจะได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ